กล้วยไข่คุณยายไรทำไมเป็นเช่นนี้เนาะโอ้เพื่อนๆ โอ้ยยายไรบริโลดนเนาะ ทำแล้วค่ะ ปลาเด้อค่ะเด้อ ทำกับข้าวยามแลง แสงแดด ทุ่งนาคุณยายไรเด้อเขียวขจีเด้อเพื่อนๆได้ราคาได้ราคาหัวปี ยามเมื่อแรงโอ้ยเนาะ ทำแล้วค่ะ ยามเมื่อแรงโอ้ยเนาะ โอ้ยทางบ่ไหวแล้วเด้อเพื่อนๆมันรกเกินไป มาลูกไงคักแต่ละนี่เพื่อนๆ กล้วยไข่กล้วยกล้วย ได้น้ำได้ปุ๋ยเขียวงามแล้วค่ะเพื่อนๆ เขียวงาม สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีเด้อ สวัสดียามแลงพี่น้องเอ้ย ได้ที่หนึ่งป่าเด้อเพื่อนๆเอา ตอนกลางคืนฝนตกกันนี่ บรรยากาศยามแลงทุ่งนายายไลพุ่นนะ สวยงามมากเลยเพื่อนเด้อยามมื้อแลงเด้อค่ะเด้อนี่บรรยากาศยามมื้อแลง คุณยายไลมาหาหัวปีไปนึ่งป่าเด้อเพื่อนๆเด้อ ช่วงนี้เมนูป่าเด้อ กล้วยไข่คุณยายไรทำไมเป็นเช่นนี้เนาะโอ้เพื่อนๆ โอ้ยยายไรบริโลดนเนาะ ได้น้ำได้ปุ๋ยเขียวงามแล้วค่ะเพื่อนๆ เขียวงาม โอ้ยเก๋เลยเด้อค่ะเด้อ โอ้นั่นไงหัวปีได้แล้ว ตัดหัวปีฉันเพื่อนไปนึ่งใส่ปลา กำลังงามเลยค่ะนี่โอ้ย นะ เห็นแล้วก็สบายหูสบายตาเนาะพี่น้องยามมื้อแลงเนาะคุณนะ สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีเด้อ สวัสดียามแลงพี่น้องเอ้ย ได้ที่หนึ่งป่าเด้อเพื่อนๆเอาทำแล้วค่ะ นกพนนนะบ่นี่ มาหาดูหัวปลี หัวปลีเป็นนึ่งใส่ปลาเด้อเพื่อนๆด้วย โอ้ยจะเป็นน้อยฉันเขียนปั่นคุณยายไหลเนาะพ่นนะ กล้วยไข่ก็น้อยน้อยๆจ้ะเพื่อนๆ โอ้ยเก๋เลยเด้อค่ะเด้อ โอ้นั่นไงหัวปีได้แล้ว ตัดหัวปีฉันเพื่อนไปนึ่งใส่ฟด้วย <laughs> โอ้ยจะเป็นน้อยฉันเขียนปั่นคุณยายไหลเนาะพ่นนะ กล้วยไข่ก็น้อยน้อยๆจ้ะเพื่อนๆนกพนอนนะบ่นี่ มาหาดูหัวปลี หัวปลีเป็นนึ่งใส่ปลาเด้อเพื่อนๆ มาลูกไงคักแต่ละนี่เพื่อนๆ กล้วยไข่กล้วยกล้วย <laughs> โอ้ยจะเป็นน้อยฉันเขียนปั่นคุณยายไหลเนาะพ่นนะ กล้วยไข่ก็น้อยน้อยๆจ้ะเพื่อนๆบรรยากาศยามแลงเด้อเพื่อนๆเด้อ ที่ทุ่งนาคุณยายไหลเด้อเด้อพ่นนะท้องฟ้า มึงนี่ ป้ากล้วยอะไรก็หกเลยเพื่อนๆเด้อ น้ำก็หลายเด้อเพื่อนๆน้ำก็เยอะ น้ำแล้วค่ะ ด้วย <laughs> โอ้ยจะเป็นน้อยฉันเขียนปั่นคุณยายไหลเนาะพ่นนะ กล้วยไข่ก็น้อยน้อยๆจ้ะเพื่อนๆได้แล้วค่ะได้แล้ว เมนูนึ่งปลาได้ค่ะเด้อนึ่งปลาใส่หัวปี คุณยายไหล โอ้ยทางบ่ไหวเลยเด้อเพื่อนๆมันรกเกินไป หัวปีเป็นนึ่งใส่ปลาเด้อเพื่อนๆ มึงนี่ ป้ากล้วยอะไรก็หกเลยเพื่อนๆเด้อ นกพนอนนะบ่นี่ มาหาดูหัวปลี หัวปลีเป็นนึ่งใส่ปลาเด้อเพื่อนๆ กำลังงามเลยค่ะนี่โอ้ย นะ ได้น้ำได้ปุ๋ยเขียวงามแล้วค่ะเพื่อนๆ เขียวงาม โอ้ยเก๋เลยเด้อค่ะเด้อ โอ้นั่นไงหัวปีได้แล้ว ตัดหัวปีฉันเพื่อนไปนึ่งใส่ฟ้าน้ำก็หลายเด้อเพื่อนๆน้ำก็เยอะ กล้วยไข่คุณยายไรทำไมเป็นเช่นนี้เนาะโอ้เพื่อนๆ โอ้ยยายไรบ่ได้โละดนเนาะ ได้แล้วค่ะได้แล้ว เมนูนึ่งปลาได้ค่ะเริ่มนึ่งปลาใส่หัวปี คุณยายไร ได้แล้วค่ะได้แล้ว เมนูนึ่งปลาได้ค่ะเริ่มนึ่งปลาใส่หัวปี คุณยายไร ได้แล้วค่ะ โอ้ยทางบ่ไหวแล้วเด้อเพื่อนๆมันรกเกินไป ข้าวคุณยายไรหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยได้2 มื้อแล้วเพื่อนๆเขียวแล้วจ้าเขียวแล้วพุ่นนะ นกพนนนะบ่นี่ มาหาดูหัวปลี หัวปลีเป็นนึ่งใส่ปลาเด้อเพื่อนๆ ข้าวคุณยายไรหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยได้2 มื้อแล้วเพื่อนๆเขียวแล้วจ้าเขียวแล้วพุ่นนะ หัวปีเป็นนึ่งใส่ปลาเด้อเพื่อนๆ ตอนกลางคืนฝนตกกันนี่ บรรยากาศยามแลงทุ่งนายายไรพุ่นนะ หัวปีเป็นนึ่งใส่ปลาเด้อเพื่อนๆ ปลาเด้อค่ะเด้อ ทำกับข้าวยามแลง ได้น้ำได้ปุ๋ยเขียวงามแล้วค่ะเพื่อนๆ เขียวงามด้วย <laughs> โอ้ยจะเป็นน้อยๆเขียนปั่นคุณยายไรเนาะพ่อนะ กล้วยไข่ก็น้อยน้อยๆจ้ะเพื่อนๆข้าวคุณยายไรหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยได้2 มื้อแล้วเพื่อนๆเขียวแล้วจ้าเขียวแล้วพุ่นนะ ยามเมื่อแรงโอ้ยเนาะ เจอแล้วได้แล้วค่ะได้แล้ว อึ๊บนั่น ได้แล้วได้แล้ว ยามเมื่อแรงโอ้ยเนาะ นกพนนนะบ่นี่ มาหาดูหัวปลี หัวปลีเป็นนึ่งใส่ปลาเด้อเพื่อนๆด้วย <laughs> โอ้ยจะเป็นน้อยๆเขียนปั่นคุณยายไรเนาะพ่อนะ กล้วยไข่ก็น้อยน้อยๆจ้ะเพื่อนๆ มึงนี่ ป้ากล้วยยายไรก็หกเลยเพื่อนๆดู กำลังงามเลยค่ะนี่โอ้ย นะ มึงนี่ ป้ากล้วยอะไรก็หกเลยเพื่อนๆเด้อ หัวปีไปนึ่งใส่ปลาเด้อเพื่อนๆ กำลังงามเลยค่ะนี่โอ้ย นะ ได้น้ำได้ปุ๋ยเขียวงามแล้วค่ะเพื่อนๆ เขียวงาม โอ้ยทางบ่ไหวเลยเด้อเพื่อนๆมันรกเกินไป ข้าวก็ยังไรหว่านปุ๋ย ได้2 มื้อเนี่ยเพื่อนๆเขียวแล้วจ้าเขียวแล้วพุ่นนะ ยามเมื่อแรงโอ้ยเนาะ งามแล้วค่ะ ทางถนนกับกล้องห้วยไร่อีลีน่าด้วยเพื่อนๆแสงแดดโอ้ยตกค่ำมาผัดเป็นลมเป็นฝนเด้อค่ะเด้อ จักแดดอย่างเด้อนี่ก็ได้คุณยายไร่ผมมันทางถนนกับกล้องห้วยไร่อีลีน่าด้วยเพื่อนๆแสงแดดโอ้ยตกค่ำมาผัดเป็นลมเป็นฝนเด้อค่ะเด้อ จักแดดอย่างเด้อนี่ก็ได้คุณยายไร่ผมมัน สวยงามมากเลยเพื่อนเด้อยามมื้อแลงเด้อค่ะเด้อนี่บรรยากาศยามมื้อแลง